ลายเครื่องตัดสติกเกอร์คูโกทเนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนตำ่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8และ Windows 8.1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเ,เครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2 0 3 0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูคร้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกร,รมอีาลาร์คอร์ดออโต้แคตหรือโปรแกร,รมอัดขัดสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พิิ้นเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกร,รมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกร,รมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดตุ้นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีกสามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสามสิบราคาเพียงสองหมื่นแปดพันบาทสนใจโทรศูนย์แปดหกเก้าแปดสองสามเจ็ดศูนย์สองศูนย์แปดหก 982 3702หรือ085 359 0250 085 359 0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดหลานตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคารดออีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมไล์สติ๊กเกอร์ให้อีก2 0 0 0 0ื่นกว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกร,รมควบคุมอคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086ป 0 8 2 3 7 0 2 0 8 5 3 5 9 0 2 5ดด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติ๊กเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้ oco, รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟครองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูป งานพร็อตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติ๊กเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์งานรวดเร็ว3าม0 0บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตต้านสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมคอร์ดอปลักอินและอาร์ตคัตใบมีดมาตรฐานมิมาก,กิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ s อสดการ์ดได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยซีเรียลพอร์ตและ USB มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัด,ด งานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30 พิเศษ28,000บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่ไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้สนใจโทร086 982 3702ดน